สวัสดีค่ะ แม่ค้าขายอะไร ขายกะหรี่ปั๊บนะครับ อร่อยนะครับ มีกี่ไส้นะ
ปกติมีสามไส้ค่ะหมดไปแล้วไส้หนึ่งค่ะ
มีสามไส้ หมดไปแล้วหนึ่งไส้ ทำเองกับมือ หรือซื้อมาต่อ โอ้ หน้าตาแม่สีเรือนเลยนะครับเนี่ย อ่ามาอุดหนุนด้วยนะครับเนี่ยสั่งนี่นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ signature ถนนคนเดินท่านผู้ชมครับมาแล้วต้องมาชิม
ปลาส้มเสียบไม้นะคะไม้ละ
ปลาส้มเสียบไม้ สิบบาทเท่านั้นเองปิ้งไม่หวาดไม่ไหว วันละหนึ่งพันไม้ว้าว
นะคะ
ฟรีบักเพชรบ่ซัน <laughs> อืมกับกระเทียมบ่ซันพริกหวานม่องใดเดี๋ยวนี้ นะ
ลูกค้าว่า
พริกหวานม่องใดบ่ ลูกค้าที่กินโซ่เลยแม่นบ่เนี่ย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  เออใครอยากลองพริกหวาน ใครเนาะอยู่ในเตาเนาะอุ่นอยู่เนาะบ่ได้เมื่อบ้านเมื่อซ่องเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้เมื่อยเลย
บ่ได้ <laughs> ไข่ข้าวปิ้งก็สบายดี พี่น้องเอ้ยไข่ข้าวปิ้งฮ้อนๆใหม่ๆเลยได้นี่เนาะ ปอกให้ปิ้งให้กินพร้อม ขายเซลล์เท่าไหร่นะ
ไม้ละยี่สิบห้าบาท
โอ้มี อือหือ มีฮอตสูตรไข่ข้าวปิ้งนะครับ สุดยอดเลยครับ ปกตินี่ไม่ต้องอันนี้ อันนี้ได้ บ่ต้องไปปอกกินเองได้เลยเนาะ มีน้ำจิ้มอยู่บ่ เออเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ หอมหอมอันนี้น้ำจรวดนะครับ กดโชว์หน่อยตุ๊ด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  เออน้ำจรวดนะครับ สูตรโบราณโซดาซ่าดูสิครับอื้อหือ อ่าหน้าที่อันนี้ signature ที่ถนนคนเดินนะครับ นี่ก็จะมีร้านหลากหลายมาให้ท่านผู้ชม อ่าได้ดูชมชิมชอบแชะนะครับ ถ่ายรูปไปมีแนวกินหลายขนาด จะแม่เพิ่นพิถีพิถันในการท่าอย่างใหญ่ด้วยนี่พี่น้องเนี่ยเนาะ <laughs> เปิดมัวๆนี่อีกหนึ่งร้านนะครับ signature ท่านผู้ชมนะครับอ่าเอ้ยเนื้อย่างนะครับหอมมาแต่ไก่เพิ่นที่เอาเอากลิ่นหอมของเนื้อนี่ มายั่วขนาดเลยนะครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับลอยไกลเป็นเป็นกิโลเลยครับผู้ปากเป็นก็ได้เนาะ ขายกันตั้งแต่เวียน <laughs> จนฮอดค่ำไปเรื่อยทีเดียว ก็ยังมีอ่าส้มหมูส้มตีนงัวเนาะ อันนี้ไส้กรอกอะไรครับนี่ ไส้กรอกเนื้อเนาะไม้ละ อ่าทุกอย่างยี่สิบนะครับที่นี่ มาช้าไม่ได้กินนะครับร้านนี้การันตีเลยนะครับแซ่บ ไข่นกกระทาอะไรนะนี่
นกกระทาแท้ๆค่ะนี่ค่ะ
บ่ โอ้มีฮอตไข่นกกระทาเจ้าละหาเวียกมาอย่างไงเนาะ มันยากเด้นี่เว้าพื้นก็ได้นี่ เพื่อสิได้แต่ละไม้นี่บ่ได้ธรรมดาเด้นี่ ใส่ใจทุก ทุกไม้เลยนะนี่เนาะโอ้พุ่นน่ะเพื่อสิจิ้มขึ้นได้ เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพื่อสิได้แต่ละอัน เออบ่ติดไม้ซ้ำอันนี้เนาะ โตเกียว สวัสดีครับก็โตได้ต่อคิวนะครับ ร้านนี้อ่าโดยเฉพาะอะไรนะ อันเท้าเขียนนะนะ
อะไรครับอ๋อเดี๋ยวพ้นอะไรพี่
เออโคตรบรรลัยเลยนะครับ
จะได้แบบพี่เจอถือข้างบนนะครับพี่นักข่าว
เออพรีเซนเตอร์เพียบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ กินอันเดียวหมดเลยนะครับเนี่ยขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ เอฟ ซี ตลอดนะครับ
นักข่าวไม่ต้องบอดบางคนแนะนำ
อ่าสโลแกนเป็นไงสโลแกน
นะสวยกินฟรีครับคุณดีมีแถมมากับแฟนทุกเรื่องเลยครับพี่
เออมากับแฟนละเศร้าเลยมาสั่นตายแล้วบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยร้านนี้แน่นอนครับอดีตคนเคยหล่อนะครับชายโก้โตเกียวอ่าก็เป็นอีกหนึ่ง signature ของจังหวัดนครพนมนะครับ ใครมาต้องมานะครับ ต้องมาลองกินเบิ่งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ข้าวปุ้นบีบสดนะครับ จากเรนูนครนะครับ มีกี่น้ำครับวันนี้ สีน้ำเหมือนเดิมนะครับหอมตำมะหุงอย่างคักเลยพี่น้องกลิ่นปลาร้าเตะดังนะครับซอยมาแต่ไกลเลย สูตรพิเศษอืมไปนึกว่าไปงานเกษตรอยู่บ่ปีนี้ ไปคือเก่าอ๋อไปคือเก่าเนาะไปงานท่าก็ไป นี่เดินสายนะครับข้าวปุ้นเดินสาย <laughs> ไปสู้งาน เออไปไหนก็เจอแต่กันเนาะเออ บีบกันสดๆนะครับ ชุดละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง อันนี้คือหนึ่งชุดใช่ไหมครับ อันนี้เป็นหัวไก่ตี เออ อันนี้เป็นข้าวปุ้นอ่าเดี๋ยวเรามาดูการบีบนะครับเนี่ยพ่อใหญ่เพื่อนก็สิบีบพิธีพิถันนะครับ ปานผู้สาวนะครับ ค่อยๆลูบๆถูๆ <laughs> อ่ะดูนะครับ ดูร้านนะครับ ก็นั่งโต้ลมซาวข้าวปุ้น กินกับตำบักหุ่งแซ่บคือเก่าครับ ฟังแต่เสียงตำโลดเพิ่งพุ่นนะเขาบอกว่าต้องเบิ่งหน้าไว้เด้อเสียงตำค่อยๆเนี่ยคือสิบ่อยากคักปานใดต้องตำแห้งๆจักหน่อยนะข้างหลังก็ซอยอย่างเดียวเลยข้างหลังก็ได้ เออโต้ลมหนาวที่นครพนมนะครับท่านผู้ชมถนนคนเดิน มีซาวข้าวปุ้นนะครับ เจ้านี้ถือว่าเป็นเจ้าเดินสายนะครับ ไปที่ไหนก็เจอว่าซั่นเด้ <laughs>